ปลูกอะไรคะ
ทดลองปลูกส้มโอครับผม เนี่ยสนมนะ
โอ้ย ส้มโอ ปลูกติดกับต้นกล้วย ต้นกล้วย เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว
ส้มโอ หวานหวานค่ะ ส้มโอ
ปลูกไว้ในกอกล้วย
แบบนี้นะคะ อุ้ย มด ต่อไป กล้วย
แล้วก็เอา
เสร็จแล้วใช่ไหม
เอาพริกหวาน
เอาพริก ต่อไปนะคะ เราเอาพริกมาปลูก พริกมาปลูก รอบๆต้นส้มโอกับต้นกล้วย
หวานเม็ด เอาเบี้ย
หว่านเอานะคะ มีเม็ดแตงโมด้วยเมื่อกี้ อ่ะ เม็ดแตงโม
ใส่ไปเลย
หยอด เรากินแตงโมไว้แล้วเราก็เอาเม็ดแตงโม ตากให้แห้งนะคะ แล้วเราก็มาหยอด
ทิ้ง
หยอดทิ้ง
เสร็จแล้วเราก็เอาพริกที่เราเก็บมาได้สุก
อันนี้ค่ะพริก พริก พริกอะไรนะ พริกเขาอะไร เขาเรียกว่าพริกอะไร
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูบนเขาเลยนะคะ
เก็บ จากธรรมชาติจากภูเขาเลย
แล้วเราก็มาตำ
เพื่อให้เม็ดมันแตก เราก็หว่านทิ้งไว้ ใกล้ๆเราก็รดน้ำทิ้ง
พอเรามาทุกวันเกือบทุกวันอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็มาดู กลบๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดเผยมากนะคะ กลบๆหน่อย
เราเก็บใบไม้ใบหญ้าทั้ง คลุมดินจะให้มันแห้ง
เอาอย่างนี้เลยนะคะ ต้องปกคลุมมันหน่อยนะคะ ส้มโอต้นนี้นะคะ มันอยู่ข้างกระท่อมค่ะ มันล้ม เราก็เลย ขุดเอามาปลูก ที่ใหม่ อ่ะ อืม เป็นแบบนี้นะคะ
เราก็รดน้ำทับไว้นะครับ
แล้วเราก็รดน้ำทับไว้เลยนะคะ อันเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ